จากเหตุการณ์ปัจจุบันที่มีการเปลี่ยนแปลงของโลก อะไรคือเหตุผลที่มีการเปลี่ยนแปลงนั้น และอะไรคือปัจจัยที่ทำให้การเปลี่ยนแปลงนั้นมีผลต่อมนุษยชาติ ทุกท่านครับ ด้วยเหตุผลของปัจจัยที่มีการเปลี่ยนแปลงในสังคมโลกนี้ มีอะไรมากมายที่หลายท่านไม่ทราบ และวันนี้ครับ รายการ The Key Man ซึ่งผมดร.สมชาย หัชลีฬหา จะมานำเสนอเรื่องราวที่เป็นสาระสำคัญที่เป็นประโยชน์ และสามารถทำให้ท่านได้เข้าใจง่ายๆว่าโลกของการเปลี่ยนแปลงนั้นอะไรครับที่เราควรรู้และอะไรที่เราควรจะสนใจเป็นพิเศษ ทุกท่านครับ ด้วยสถานการณ์ปัจจุบันนั้นถ้าวันนี้เรานึกถึงสภาพแวดล้อมไม่ว่าจะเป็นเรื่องของเศรษฐกิจสังคม วงจรของการดำเนินชีวิตหรือแม้แต่ไลฟ์สไตล์ผู้ที่อยู่ในสังคมมีการเปลี่ยนแปลงอะไรคือเหตุผลอะไรคือสิ่งที่มีการเปลี่ยนแปลงและอะไรครับที่ทำให้เราต้องปรับตัว ทุกอย่างในโลกนี้ล้วนแล้วแต่มีเหตุผลแต่เหตุผลนี้ที่ผมอยากจะมาบอกแล้วก็นำซึ่ง เหตุผลดีๆมาฝากท่านผู้ชมซึ่งเป็นสิ่งที่ท่านจะสามารถเอาไปใช้กับชีวิตประจำวันได้ทุกท่านครับ วันนี้รายการ The Key Man มีองค์ประกอบของรายการที่จะเอาสาระไม่ว่าจะเป็น Key Success ของผู้คนที่ทำให้เขาประสบความสำเร็จหรือเรื่องของเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นอะไรคือข้อมูลสาระสำคัญที่เราต้องรู้เพื่อใช้ในการปรับตัวอะไรคือข้อมูลในการวิเคราะห์ที่นำไปสู่การตัดสินใจ และหลายสิ่งหลายอย่างที่หลายท่านอาจจะต้องหันมามองว่าวันนี้เราพร้อมหรือยังกับการต่อสู้หรือเผชิญกับสังคมปัจจุบันในโลกของการเปลี่ยนแปลงที่เกิดขึ้นนับวันทวีความรุนแรงมากขึ้น ด้วยการรวมตัวของเศรษฐกิจก็ดีด้วยการรวมตัวของสังคม จากสังคมที่เป็นสังคมเล็กเป็นสังคมใหญ่ขึ้นจะเห็นว่าวันนี้ประเทศไทยอยู่ในเรื่องของการร่วมมือทางเศรษฐกิจก่อความร่วมมือทางเศรษฐกิจเป็นข้อตกลงร่วมกันในอาเซียนนั้นที่เป็นการรวมตัวของเศรษฐกิจใน10ประเทศ นะที่เกิดขึ้นไม่ว่าจะเป็นการรวมตัวในแง่ของเศรษฐกิจนำมาซึ่งการเคลื่อนย้ายเงินทุนเสรีสินค้าเสรีผู้คนเคลื่อนย้ายเสรีสิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่เห็นได้จากรอบตัวเราที่จะเกิดขึ้นใน2ปี3ปีข้างหน้านี้เป็นเรื่องที่ใกล้ตัวและอะไรครับที่หลายท่านอาจจะสงสัยว่าเอ๊ะแล้วที่เกิดการรวมตัวนี้จะมีผลอย่างไรกับเราในชีวิตประจำวัน เอาละครับ นี่คือสิ่งที่หลายท่านก็เริ่มรับรู้แล้วว่าการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นในอาเซียนนั้นมีผลกระทบแน่นอนแต่กระทบแบบไหน มีอะไรล่ะครับที่มีการเปลี่ยนแปลงแล้วเราจะกระทบโดยตรงหรือทางอ้อม ทุกอย่างในโลกนี้ มีเหตุผลครับว่าการเปลี่ยนแปลงนั้นนำมาซึ่งปัจจัยที่ทำให้เราต้องมาวิเคราะห์กันว่าอะไรคือเหตุผลต่อสิ่งที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงนั้นกับชีวิตของเรา สังคมโลกนี้ผมอยากจะพูดให้ฟัง โดยภาพกว้างๆก่อนครับว่า ในวันนี้เนี่ยในสังคมโลก มีการเปลี่ยนแปลงเกิดขึ้น ด้วยองค์ประกอบและปัจจัยที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ก่อนที่เราจะพูดถึงว่าการรวมตัวกันก็ดีหรือการมีข้อตกลงทางการค้าก็ดี ล้วนแล้วแต่นำมาซึ่ง เหตุผลที่จะทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทั้ง4องค์ประกอบนี้ครับ เขาบอกเวลาเรานึกถึงการทำธุรกิจนึกถึงการที่เราจะวิเคราะห์อะไรสักอย่างเนี่ยสี่ปัจจัยที่ต้องไปนึกถึงก็คือเรื่องขององค์ประกอบโดยสภาพแวดล้อมที่จะมีผลกระทบ โดยตรงหรือทางอ้อมก็แล้วแต่นะฮะในฐานะที่เราเป็นผู้บริโภคก็ดีเป็นผู้ผลิตก็ดีหรือจะเป็นผู้ที่จะเข้ามาสู่อุตสาหกรรมการค้าใหม่ๆเนี่ยต้องวิเคราะห์ใน4เรื่องที่เป็นองค์ประกอบนี้ ผมอยากจะให้ท่านจำง่ายๆครับเคล็ดลับก็คือจำตัวคำว่า PEST PEST หรือถ้าเราอ่านตรงตัวเป็นภาษาเรียกนะฮะก็อาจจะเรียกว่าเป็นเพชรไอ้เพชรตัวนี้เนี่ยคืออะไร ความหมายที่ผมอยากจะขยายความจากนี้ไปก็คือคำว่า P มีความหมายหมายถึงอะไร E หมายถึงอะไร และ S และ T คืออะไร P นั้นถ้าพูดถึงให้เข้าใจง่ายก็คือมาจากคำว่า political political นั้นก็คือเรื่องของ โดยนโยบายโดยกฎหมายไม่ว่าประเทศนั้นประเทศไหนก็แล้วแต่ถ้าวันนี้มีกฎระเบียบที่เปลี่ยนแปลงเนี่ยจะมีผลกระทบต่อการทำธุรกิจก็ดีหรือการทำอะไรก็แล้วแต่ที่เกี่ยวกับเรื่องของการทำสัญญา การทำธุรกิจการวางแผนเรื่องของกฎหมายมีผลกระทบต่อการดำเนินธุรกิจและการดำเนินชีวิตแน่นอน ตัวที่2เนี่ยคืออะไรครับก็คือ E E นั่นคืออะไรครับ E หมายถึงเรื่องของ economic วันนี้เศรษฐกิจที่มีการเปลี่ยนแปลงก็คือเรื่องของเศรษฐกิจถ้าว่าประเทศไหนมีเศรษฐกิจดี ถ้าประเทศไหนมีปัญหาเรื่องเศรษฐกิจ มีผลกระทบแน่นอนครับ แต่ผลกระทบนี้ที่เกิดขึ้นเนี่ย ถามว่ากระทบอย่างไร ถ้าเศรษฐกิจดีอะไรขายดี เศรษฐกิจไม่ดีอะไรเราจะขายได้หรือขายไม่ได้ แล้วเราจะปรับตัวอย่างไร เวลาเศรษฐกิจขึ้นเศรษฐกิจลงนี่ก็จะมีผลกับนโยบายทางการเงินและการคลังเห็นไหมครับว่ามันมีผลกระทบซึ่งกันและกันเพราะเวลาเศรษฐกิจไม่ดีเนี่ยแน่นอนครับว่านโยบายที่ผมได้พูดไปแล้วเนี่ยนะครับว่านโยบายเรื่องของการเงินหรือการคลังของรัฐบาลที่ออกมาเช่นถ้าเศรษฐกิจไม่ดีเห็นว่าตอนนี้ ในประเทศฝั่งยุโรปก็ดี หรือในอเมริกาก่อนหน้านี้ก็ดีที่เจอปัญหาเนี่ย ก็นำมาซึ่งนโยบายการคลังที่เป็นการ เพิ่มงบประมาณในการดำเนินกิจการของแต่ละประเทศนั่นหมายความว่าประเทศแต่ละประเทศก็เพิ่มงบประมาณ ในการเพิ่มงบประมาณเพื่อให้ประเทศมีงบประมาณมากขึ้นใช้เงินงบประมาณมากขึ้นเขาเรียกว่างบประมาณขาดดุล เพื่อกระตุ้นเศรษฐกิจไอ้นี่เรื่องนโยบายการคลังก็ไม่พอนะฮะยังมีเรื่องของนโยบายเรื่องของการเงินอีกก็ไปทำเรื่องของลดดอกเบี้ย ไปดูเรื่องของ การทำธุรกิจที่จะทำยังไงเพื่อให้เกิดการลงทุน ทุกท่านครับ ยังมีอีกเหตุผลหนึ่งนะครับ และอีกเหตุผลหนึ่งที่ผมอยากจะพูดถึงก็คือเรื่องของการที่เศรษฐกิจเนี่ยจะขึ้นจะลง มันไม่ได้แค่เรื่องของ นโยบาย อย่างเดียวนะฮะมันมีเรื่องของไลฟ์สไตล์ ที่เรากำลังพูดถึงตัวที่3ก็คือเรื่องของ social life ก็คือว่า วันนี้สังคมมีไลฟ์สไตล์อย่างไร แล้วก็เรื่องของเทคโนโลยีที่เป็นอีกตัวหนึ่งที่เรากำลังพูดถึงว่าถ้าวันนี้ผมพูดถึง PEST ผมพูดไป2ตัวแล้วนะฮะพอพูดถึงเรื่อง political พูดเรื่องของ economic แล้วก็พูดเรื่องของ ตัวไลฟ์สไตล์ก็คือเรื่องของ social lifestyle แต่ถ้าพูดถึงเรื่องเทคโนโลยี เราจะเห็นว่าเทคโนโลยีมีผลกระทบอย่างไร ไปเกี่ยวโยงกับ2ตัวที่พูดก่อนหน้านี้อย่างไรนะครับวันนี้ด้วย เหตุผลของไลฟ์สไตล์ที่เปลี่ยนไป เรื่องไลฟ์สไตล์เนี่ยนะครับมีคนถามผมว่าเอ๊ะแล้วจริงๆแล้วเนี่ยอะไรคือทำให้หรือมีเหตุผลเป็นอิทธิพลที่ทำให้ไลฟ์สไตล์ของผู้คนเปลี่ยน วันนี้ก็ต้องบอกว่าเรื่องของเศรษฐกิจแล้วครับ ถ้าเศรษฐกิจดีแน่นอนครับว่าการบริโภค ของผู้คนก็ เพิ่มขึ้น ไลฟ์สไตล์ก็เปลี่ยนไปจากบริโภคของถูกก็เป็นของแพง ถ้าเศรษฐกิจไม่ดี ไลฟ์สไตล์คนก็อาจจะต้องประหยัดรัดเข็มขัดมากขึ้นและทำไงต่อครับนอกจากรัดเข็มขัดก็นำมาซึ่งการบริโภคพอบริโภคก็จะต้องบริโภคน้อยลงหรืออาจจะบริโภคของที่ถูกลง มันก็ relate กันละครับพอเศรษฐกิจไม่ดีคนบริโภคประหยัดลงอีก ถ้าคนทำธุรกิจ ไม่สามารถแก้ปัญหาหรือว่า รองรับปัญหาที่เกิดขึ้นได้โดยไม่การปรับตัวนะฮะแล้วก็ไม่ได้สามารถใช้อะไรใหม่ๆคิดอะไรใหม่ๆเพื่อมารองรับเช่นหาเทคโนโลยี มาเพิ่ม มาสนับสนุนภาคการผลิตหรือว่าแม้แต่ว่า จะทำอย่างไรให้ ตัวเองนั้นสามารถแข่งขันได้ปรับตัวไปสู่การแข่งขันได้อย่าง มีความสามารถในการแข่งขันโดยมีความได้เปรียบเรื่องต้นทุนหรือมีความได้เปรียบเรื่องของคุณภาพสินค้าหรือมีความได้เปรียบเรื่องของนวัตกรรมอะไรใหม่ๆที่เอาเข้ามาในองค์กรอันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นโดยรวมความแล้วเนี่ยหลายท่านก็ต้องเริ่มกลับมาฉุกคิดว่าเอ๊ะแล้วถ้าเราพูดถึงเรื่องของกฎหมายเรื่องของเศรษฐกิจ เรื่องของไลฟ์สไตล์ของคนที่เป็นเรื่องของ social lifestyle เนี่ยนะฮะสังคมที่เปลี่ยนแปลงไปเทคโนโลยีที่เกิดขึ้น นะครับวันนี้เราพูดถึงเทคโนโลยีไม่ว่าจะเป็นโซเชียลเน็ตเวิร์กหรือเรื่องของฮาร์ดแวร์นะฮะหลายค่ายหลายมือถือหรือแม้แต่เรื่องของแท็บเล็ตอะไรต่างๆที่เกิดขึ้นในสังคมก็ล้วนแล้วแต่เป็นเทคโนโลยีที่ต้องมีการแข่งขันกันอะไรออกมาใหม่ๆเราก็สนใจ แต่ถ้าออกใหม่แล้วถูกกว่า ก็เป็นอะไรที่ผู้คนต้องการแล้วก็สนใจเป็นพิเศษอันนี้ก็เป็นเหตุผลที่ทำให้ไลฟ์สไตล์คนเราเปลี่ยนไปเช่นเคยบริโภคสินค้าอย่างหนึ่งวันนี้ใช้อย่างหนึ่งก็อาจจะเปลี่ยนเป็นอีกอย่างหนึ่งด้วยเหตุผลเพราะว่ามีอะไรที่ดีกว่าเดิม ด้วยเรื่องของเทคโนโลยีด้วยเรื่องของสภาพความเป็นอยู่ด้วยเรื่องของเศรษฐกิจแล้วก็นำมาซึ่ง เรื่องของกฎหมาย เรื่องของ political นโยบายเปลี่ยนอย่างเห็นว่าตอนนี้ประเทศไทยเราเองนะครับก็มีความ พัฒนามีการปรับตัวเรื่องของโลกของการทำสื่อสารต่างๆเรื่องของการทำโทรคมนาคมที่มีการเสรีขึ้นนะสิ่งเหล่านี้ก็เป็นเรื่องของนโยบายที่มีการเปลี่ยนแปลงนำมาซึ่งความได้เปรียบของผู้บริโภคหรือนำมาซึ่งต้นทุนที่ต่ำลงก็สามารถที่จะทำให้ผู้คนนั้น เปลี่ยนพฤติกรรมการบริโภคแล้วก็เปลี่ยนการดำเนินชีวิต งั้นทุกท่านครับ อันนี้ก็เป็นอีกเหตุผลหนึ่งที่ทำให้ท่านต้องกลับมาฉุกคิดว่าแล้วอะไรครับที่เราต้องเรียนรู้อะไรที่เราต้องปรับตัวอะไรที่เราต้องกลับมาดูว่าเราจะปรับตัวอย่างไรอะไรที่เราต้องสามารถที่จะมีศักยภาพมีความสามารถเพิ่มขึ้นเพื่อเพิ่มขีดศักยภาพของเราเองเพื่อให้เรานั้นสามารถที่จะดำเนินในสังคมนี้ อย่างคล่องแคล่วว่องไวแล้วก็แข่งขันได้ สิ่งเหล่านี้เป็นทุกๆองค์ประกอบนั้นเป็นเหตุผล ที่ทำให้เราต้องกลับมาฉุกคิดครับว่าวันนี้เราขาดอะไร วันนี้เราต้องเรียนรู้อะไรและอะไรที่เรายังรู้ไม่จริงอะไรที่ยังเข้าใจไม่ดี อยากให้ท่านติดตามครับเพราะว่าที่นี่คือรายการ The Key Man ทุกท่านจะสามารถมีคำตอบเอาไปใช้ในการพัฒนาและปรับตัวให้เข้ากับสังคมนี้ได้อย่างง่ายดายทุกท่านครับ วันนี้ผมมีเรื่องราวที่จะมาบอกท่าน เป็นพอสังเขปเพื่อเห็นภาพโดยรวมโดยกว้าง ยังมีเรื่องราวดีๆอีกแล้วติดตามพบกับผมนะครับช่วงต่อไปครับ